สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการเล่นลายภูไทพิณสองสายทำนองพ่อทองใสนะครับเล่นแนวใดนะครับขั้นแรกก็ตั้งพิณเป็นคีย์ A minor นะครับ เสียงมันอาจจะเพี้ยนแน่นะครับ เพราะว่าพิณบ่ทันได้เปลี่ยนสายนะครับตั้งพิณเป็นคีย์ A minor นะครับแล้วมี ตัวแรกนะครับท่อนแรก ลาโด ลาโดเรมีซอนแตว ลาโดเรมีซอนแตวแตวนี่ดีดลาแล้วก็คมโดนะครับหรือว่าควบสองเส้น ดีดแล้วก็คมโดกับซอนนะครับถ้าดีดสองเส้น ถ้าเป็นโน้ตตรงๆนะครับลาโดเรมีซอนโด อ่าตัวนี้มันจะแตกต่างกัน นะครับ อันนี้เป็นโน้ตนะครับแต่ถ้าเป็นสมัยโบราณก็แต่แต่เด่นแต่แตวนะครับ อ่า ลาโดเรมีซอนแตว ลาโดเรมีซอนแตว โดนะครับ ดีดดีดลาแล้วคมโด ควบโน้ต อ่าลาโดเรมีซอนแตว ตัวต่อไป มีลาแตว อ่า มีลาแตวดีดมีแล้วคมซอน ควบโน้ตคือกันนะครับมีลาแตวเรมีซอนแตว ตัวแตวคือเก่านะครับตัวลาโดดีดแล้วคมโด มีลาแตวเรมีซอนแตวอ่า ลองร่วมกันเบิ่ง ลาโดเรมีซอนแตว มีลาแตวเรมีซอนแตวอ่า ตัวนี้ผมจะค่อยๆไปนะครับบ่ฟ้าวนะครับ ล็อกต่อไปครับ มีลาแตวเรมีซอนลาคือเก่านะครับแต่มันจะมาซอนลา มีลาแตวแตวนี่ก็เป็นตัวเก่าดีดมีกับคมซอน มีลาแตวเรมีซอนลาอ่ มีลาแต๋วเรมีซอลลา ค่อยๆไปนะครับเอาเอาร่วมกันนะครับสามท่อนแบบนี้ ลาโดเรมีซอลแต๋ว มีลาแต๋วเรมีซอลแต๋วมีลาแต๋วเรมีซอลลา อ่าล็อกต่อไปครับ ติ๋ว ติ๋วตัวนี้เฮ็ดจั่งใด ติ๋วตัวนี้ดีดลา แล้วมาคมโด ตบไปโดนะครับ ตบโน้ต ข้ามตัวที ดีดลา มันจะเป็นแต๋ว ติ๋ว มีซอนแต๋วลา แต๋ว แต๋ว มีซอนแต๋วลา แต๋ว มีซอนแต๋วลา อ้าว ลองเบิ่งครับ ติ๋ว มีซอนติ๋วลา แต๋ว มีซอนแต๋วลา อ้าวลองร่วมกันครับบัดนี้ ลาโดเรมีซอนแต๋วมีลาแต๋วเรมีซอนแต๋วมีลาแต๋วเรมีซอนลาแต๋ว มีซอนแต๋วลา ตัวต่อไปคล้ายๆกันครับ มันจะเป็น ลาโลมีซอนลาโดลา คล้ายๆตัวแต๋วมีซอนแต๋วลา ลาโดมีซอนลาโดลา ลาโดมีซอนลาโดลาเอาร่วมกันมึงครับ ลาโดเรมีซอนแต๋วมีลาแต๋วเรมีซอนแต๋วมีลาแต๋วเรมีซอนลาแต๋ว มีซอนแต๋วลาลาโดมีซอนลาโดลาอ่าค่อยๆไปนะครับบ่ต้องฟ้าว ท่อนต่อไป มีเรโดลาโดซอนลาเสียงสูงเบิดนะครับ มีเรโดลาโดซอนลา มีเรโดลาโดซอนลา มีเรโด ลาโดซอนลาเอา มีเรโดลาโดซอนลา จับมารวมกันครับบาดนี้ ลาโดเรมีซอนแต๋วมีลาแต๋วเรมีซอนแต๋วมีลาแต๋วเรมีซอนลาแต๋วมีซอนแต๋วลา ลาโดมีซอนลาโดลามีเรโดลาโดซอนลาอ่าท่อนต่อไปคือกันนะครับ แต่มันจะสูงลงมาอีกนะครับ มันจะสูงลงมาอีก ซอนมีเลโดลาโดซอนลา ซอนมีเลโดลาโดซอนลา อ้าว ซอนมีเลโดลาโดซอนลา อ้าว ลองดีดร่วมกันครับบัดนี้ ลาโดเรมีซอนแต๋วมีลาแต๋วเรมีซอนแต๋วมีลาแต๋วเรมีซอนลาแต๋วมีซอนแต๋วลาลาโดมีซอนลาโดลามีเลโดลาโดซอนลาซอนมีเลโดลาโดซอนลาเอาก็เริ่มเป็นเค้าโครงนะครับเป็นแนวทางซื่อๆนะครับสำหรับเพลงนี้ก็เพลงพิณหรือว่าเพลงทั่วไปในลายพิณก็ บ่ตายตัวนะครับก็เล่นตามอารมณ์เรา นะครับแต่คนส่วนมากก็ แปลงมาเป็นโน้ตนะครับให้เล่นตามโน้ตแต่จริงแล้วมันบ่มีขอบเขตนะครับดนตรีเราเล่นไปได้ทุกรูปแบบนะครับ เอาท่อนต่อไปครับท่อนต่อไปบัดนี้ แต๋วแต๋วแต๋วโดเรซอนเรมีแต๋วแต๋วนี่ก็ ดีดมีกับคมซอน อ่าสามเทื่อ อ่า แต๋วแต๋วแต๋วโดเรซอนเรมี แต๋วแต๋วแต๋วโดเรซอนเรมีอ่าลองเอามาร่วมกันครับ ลาโดเรมีซอนแต๋วมีลาแต๋วเรมีซอนแต๋วมีลาแต๋วเรมีซอนลาแต๋วมีซอนแต๋วลาลาโดมีซอนลาโดลามีเลโดลาโดซอนลาซอนมีเลโดลาโดซอนลาแต๋วแต๋วแต๋วโดเรซอนเรมี ลาโดเรมีซอนแต๋วมีลาแต๋วเรมีซอนแต๋วมีลาแต๋วเรมีซอนลาแต๋วมีซอนแต๋วลาลาโดมีซอนลาโดลามีเลโดลาโดซอนลาซอนมีเลโดลาโดซอนลาแต๋วแต๋วแต๋วโดเรซอนเรมี อ่า นะครับตัวสุดท้ายนี้ลาซอนมีเรซอนเรมีซอนแต๋ว ลาซอนมีลาซอนมีสะบัดขึ้นสะบัดลง อ่า ลาซอนมีเรซอนเรมีซอนแต๋วอ่าแต๋วนี่เป็นลาโดดีด ดีดลาคมโด อ่า ลองเอามาเรียงกันครับบัดนี้หายาวๆเป็นเพลงลองดีดช้าๆไป นะครับบ่ต้องฟ้าวลาโดเรมีซอนแต๋วมีลาแต๋วเรมีซอนแต๋วมีลาแต๋วเรมีซอนลา แต๋ ว มีซอนแตว ลา ลาโดมีซอนลาโดลา มีเลโดลาโดซอนลาซอนมีเลโดลาโดซอนลาแตวแตวแตวโดเลซอนเลมีลาซอนมีเลซอนเลมีซอนแตว อ่า มันจะเป็นเพลงแนวนี้นะครับ <coughs> ลองอีกเทื่อนึงนะครับช้าๆบ่ต้องฟ้าว ลาโดเลมีซอนแตว มีลาแตวเลมีซอนแตว มีลาแตวเลมีซอนลาแตว มีซอนแตว ลา ลาโดมีซอนลาโดลา มีเลโดลาโดซอนลาซอนมีเลโดลาโดซอนลาแตวแตวแตวโดเลซอนเลมีลาซอนมีเลซอนเลมีซอนแตว อ่าคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่ นะครับคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาพาเล่นลูกคำเว้าของภูไท อ่าตัวนี้นะครับในคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี่นะครับไปฮัดเบิงนะครับคอยฮัดคอยเป็นคอยไปเป็นหยังทองเบนคือบ่ฮัดให้ยาวๆไปเลยนะครับให้พี่น้องฮัดตัวซ้ำนี่ก่อนคอยเป็นคอยไป นะครับถ้าให้ยาวหลายกว่านี้พี่น้องจะจำบ่ได้นะครับเอาซ้ำนี่ก่อน ได้ซ้ำนี่ก็ถือว่า สุดยอดแล้วเนาะบ่ต้องฟ้าวค่อยเป็นค่อยไป ครับพ้อกันในตอนที่สองนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่ง นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นำเลยเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ